งานครับ ช้างเพศผู้ช้างสีดอนะครับ จากที่ผมดูนี่คือช้างสีดอนะ บางท่านงงเอ้ยช้างสีดอคืออะไรอ่ะนะครับ หยุดไว้ก่อน <laughs> กำลังวุ่นวายเลย มาดูต้นเหตุครับ ต้นเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดที่ช้างนะครับ ต้นเหตุเกิดจากความวุ่นวายที่อยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ครับ สังเกตว่าช้างเนี่ยเขาจะดูครับเขาจะส่ายหน้ามองนะครับ เห็นไหมเขาส่ายหน้ามองนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ครับ มันมีความวุ่นวายอยู่ น่าจะต่อยกันนะครับ เหมือนวัยรุ่นบ้านเราอะมีงานมันก็จะเนาะผู้ชายฮะเสร็จแล้วช้างก็เหลือบมองซ้ายมองขวาครับอ่ะมันพลุมาเห็นไหมคนมันวิ่งมันกูนเข้ามาครับ ข้างหลังดูนะฮะดูครับเห็นไหมมันกูเข้ามาปุ๊บด้วยความที่ชุดเนี่ยก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะ มันบดบังทัศนวิสัยของช้างนะฮะเป็นจุดที่คลุมมาถึงงวงเลยครับ ชุดนี้ชุดตกแต่งไฟครับ พอช้างนี่น่าจะโดนบริเวณท้ายเขาโดนบริเวณตูดของเขานะครับนี่โดนบริเวณตูดนี้ เสร็จแล้วก็ไม่เหลือครับ โอ้โหแล้วดูครับแล้วคนที่อยู่ข้างหน้านะท่านผู้ชมดูครับ พวกมือกลองนักดนตรีนี่ อาจารย์นักดนตรีโดนกวาดซะเรียบเลยครับโหเดี๋ยวให้ดูภาพเต็มก่อนกวาดยังไงโอ้โหเตะปิวเลยโอ้มีแข้งขาหักกันบ้างเลยนะครับ เป็นช้างเพศผู้นะครับ นี่ดูบริเวณตรงนี้ครับ เป็นช้างเพศผู้นะครับเขาจะมีปิกาจูนะครับ เป็นล่ำเป็นสันเลยนะคลิปนี้มีความยาวนะประมาณ 21 วินาทีครับ ดูแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับท่านที่ไปดูช้างนะครับ เวลาช้างแห่ช้างอะไรเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้นะครับ คือบางครั้งอ่ะช้างอาจจะไม่ตื่นหรอก แต่มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้ก็คนอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ เกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับ โอ้โหนิดเดียว โอ้โหนี่คนอยู่บนหลังเนี่ยนิดเดียวครับท่านผู้ชมดูฮะนี่พ่อหนุ่มคนนี้ นิดเดียวจริงๆครับ ตกมาปุ๊บ โดนไหมขาหลังพลาดไปนิดเดียวนะครับ มันก็ไม่ใช่ความผิดของช้างหรอกนะครับ เพราะมันตื่นจากตรงนี้ครับ นี่ครับ คนกรูเข้ามาใส่เขานะครับ คนกรูเข้ามาใส่เกิดอุปทานหมู่ช้างก็ตกใจอะไรวะ ก็วิ่งไปด้วยกันเลยทีนี้อยู่ดูฮะ แต่ประเด็นก็คือเขากวาดข้างหน้านี้เรียบเลยครับ กวาดคนที่อยู่ด้านหน้าบริเวณตรงนี้นี่หลีกทางเข้าไป ไม่รู้ว่าใครโดนลูกหลงมานะครับ ดูภาพช้ากันฮะโอ้โหนี่ยืนตีกลองกันเยอะนะครับ ดูครับสะบัดซ้ายสะบัดขวา เคลียร์ทาง ดีนะที่เขาเคลียร์ทางออกเขาไม่เลือกเดินวิ่งเหยียบไปเลยนะครับ แต่ถามว่ามีคนบาดเจ็บไหมก็คงจะมีบ้างนะครับ ดูฮะเจ้าของก็เอาไม่อยู่ โอ้ ครับ ก็ ดูไว้นะครับเป็น อุทาหรณ์นะครับเวลาท่านไปเที่ยวงานแล้วเจอช้างเจออะไรก็อยู่ห่างๆไว้ นะครับมีทั้งเชือกที่ นิ่งและเชือกที่ไม่นิ่งนะครับจากควานช้างเลยครับ ผมที่เป็นควานช้างผมบอกไว้เลยว่ามันมีทั้งนิ่งและที่ไม่นิ่งครับถ้าเป็นไปได้อยู่ห่างๆไว้ครับ